สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับโปรโมชั่นวันแฟร์หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง วันนี้เราจัดปีนี้เราจัด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กันยายนนี้เท่านั้น หรือว่าลูกค้ามารับหน้าร้านก็ได้นะครับ วันนี้เทอร์โบ สิบแปด นิ้ว ไม้อัดตราภูเขา ยี่สิบ มิลขอบเหล็กตะแกรงเหล็ก งานสีโจตันนะครับ มาสดๆแบบนี้มาดูใกล้ๆแบบนี้ครับนี่เนี่ยนี่ครับ นี่ครับนี่ แปดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เทอร์โบ สิบแปด นิ้ว สั่ง สี่ ใบ มีตะแกรงหน้าให้ด้วยนะ ตะแกรงหน้า เพิ่งพ่นสีเสร็จมาใหม่ๆครับนี่ตะแกรงหน้ายังไม่ได้ขันใส่ครับนี่ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตกใบแค่ละ สองพันหนึ่งร้อย เจ็ดสิบห้า บาทนะ เฉลี่ยแล้ว สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับแม่อัตราภูเขา ยี่สิบ มิลงานสีโจตันนี่สวยครับเนี่ย โอ้ตัวนี้ครับนี่หนักหนาแน่ครับนี่แม่อัตราภูเขางานสีโจตันให้สวย นี่ตะแกรงให้เรียบร้อยนะตะแกรงแต่ว่าตะแกรงยังไม่ได้ขันนะครับนี่ ยังไม่ได้ขันแพ็กเกจโปรโมชั่น สี่ ใบครับนี่ สี่ ใบ แปดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉลี่ยแล้วตกใบแค่ละ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เท่านั้น แต่ลูกค้าต้องสั่งจองแค่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กันยายนนี้เท่านั้น อัปเดตคลิปวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ตอนประมาณเย็นๆนะวันนี้นะ ช่วงเย็นๆ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กันยายนนี้เท่านั้น นะที่จะสั่งในราคานี้ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่ต้องสั่ง สี่ ใบในโปรโมชั่น แปดพัน เท่านั้นนะ แปดพันเจ็ดร้อย แปดพันหกร้อยห้าสิบห้า บาท แปดพันหกร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้น จะได้ตู้ สี่ ใบแบบนี้ครับ ต้องสั่ง สี่ ใบ แต่ถ้าสั่ง หนึ่ง ใบก็อยู่ในที่ราคาเดิมนะ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นี่ถ้าสั่ง สี่ ใบแพ็กเกจแค่ สาม วันโปรโมชั่นวันแฟร์รีบสั่งจองด่วน หนึ่ง ปีมี หนึ่ง ครั้งเทอร์โบมีตะแกรงเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะงานสีโจตันนะครับ เราจัดโปรโมชั่นวันแฟร์ชุดโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ด แปดพันหกร้อย เก้าสิบเก้า บาทนะ นี่สั่ง สี่ ใบเทอร์โบ สี่ ใบเฉลี่ยแล้วตกใบละแค่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวถ้าสั่งในโปรโมชั่นวันแฟร์จะต้องสั่ง สี่ ใบเท่านั้นนะครับ ขอบคุณในการติดตามด้วยนะครับ ฝากโปรนี้ด้วยกันแล้วกันนะเทอร์โบ บี วี ที ดี หนึ่ง เรามีโปรโมชั่นตลอดทุกโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะครับวันนี้ขอบคุณในการติดตามด้วยนะครับ ท่านที่กำลังมองหาชุดเครื่องเสียงอยู่ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ นี่เทอร์โบ สิบแปด นิ้วไม้อัดตราภูเขากว้าง หกสิบ กว้าง หกสิบ สูง แปดสิบ ลึก เจ็ดสิบสาม ไม้อัดตราภูเขาเกรด เอ งานสีโจตัน โปรโมชั่นวันแฟร์ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ สี่ ใบ แปดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉลี่ยแล้วตกใบละแค่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้น รีบสั่งจองด่วนก่อนหมดโปรนะครับ โปรโมชั่นถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้เท่านั้น เทอร์โบ สิบแปด นิ้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ